สวัสดีครับแดน แซ่บ อยู่ช่วงนี้มีสปอนเซอร์สปอนเซอร์คือวัดเพราะเราอาศัยวัดกินนั่นไงกาแฟก็ของวัดนะครับเพราะกาแฟสปอนเซอร์คือวัดกาแฟของวัดอันนี้ของเราเองครับน้ำแข็งก็เป็นของวัดนะครับให้เงินไปเอามาจากร้านกาแฟนะครับฉะนั้นเราอาศัยวัดกินเราจะมีสปอนเซอร์เป็นวัดครับเราจะมาทำน้ำกาแฟกาแฟเย็นอิชิตันมาทานกันเลยอันนี้ไม่มีโฆษณาเสียบไว้เราจะใช้น้ำน้ำร้อนนะครับสองออนน้ำร้อนสองออนนะครับนี่แล้วเราก็จะใช้กาแฟกาแฟกาแฟแทนกาแฟสดนะครับเพราะเราไม่มีกาแฟสดนะครับแต่คนสดนะครับก็เลยกลายเป็นกาแฟสดแต่ไปโคเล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 นี่ครับเราก็จะได้น้ำกาแฟคราวนี้เราจะใช้น้ำอิชิตันครับอิชิตันใส่ลงไปนะครับอิชิตันน้ำอะไรก็ได้นะครับถ้าใครชอบอ่าหนึ่งออนสองออนพอครับเพราะมันจะล้นไหมสามออนสามออนล้นไหมเนี่ยล้นใส่กาแฟไม่หมดแล้วเนี่ยใช้น้ำกับอิชิตันสามออนเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งที่ได้มาจากร้านกาแฟโอ้กลัวละโอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วใส่กาแฟไม่ได้ครับฉะนั้นเราต้องดื่มปกติจะใช้น้ำกาแฟออนเดียวพอแต่เราใช้สองออนเลยเราใส่กาแฟได้นิดเดียวเนี่ยเราน่าจะใช้อิชิตันแค่มาเทน้ำกาแฟลงไปครับว้าวไม่หมดครับน้ำกาแฟไม่หมดเราก็จะได้กาแฟเย็นอิชิมาเรามาชิมกันเลยเสียดายเราใส่กาแฟไม่หมดเราปกติเราต้องชงกาแฟแค่ไม่ใช่อิชิตันสองออนกาแฟสองออนจะพอดีครับชิมครับชิมทีแรกเรายังไม่ต้องโคเลนะดึงครับ ว้าว อูมามิ ว้าว ว้าว สุด นี่ครับคนใส่กันเลยครับ นี่ ว้าว สุด อูมามิไม่ต้องรอร้านกาแฟ สด สุดยอดครับบาย
แดน แซ่บ ยุ